ประนมนอบเทียมเสียงขอบูชาเฮียมคุณ ผู้มีใจกว้าง โอ้ยแฟนทั้งปวง ผู้ข้าขอย่อน้อมถวายพอลงไทย ฟ้า หลายปีมา แฟนเบ้าซา ความอะไรยังอยู่ล้อมบ่มีมือที่เสื่อมคลาย หูว่าโตขี้หาย เพิ่นบ่นายเหมือนหมาง ยังเป็นทางสะพานคลองดังสายแนนเกี่ยว ดอกกระเจียวยามแลงไผเดนอสิดึงหนาวไปคุยปน โดนปันใดเด้นอจังสิมีผู้ตื่น ดึงขึ้นใส่ตาคน มะลีซอน หอมดังทุลีผล ย่านแต่หอมบ่พอข้าวบัดเหี่ยวลอยบ่มองซ้ำ อดสามองของเก อย่าป่าปล่อยเหี่ยมเพ อดสาเอพอใด ของ เป็นแสงเทียนคอยสีปอง ย่อฉลองขึ้นใส่เก่า บูชาเจ้าอย่านั่งเหมือน นี่น้อง
อ่าสวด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 อ่าเอาได้กับท้องดำแน่ๆเอ้ยยังก่อน ใช่ป่ะคนหนึ่งกลับไป ก่อนก่อน